แล้วก็วางไปอย่างนี้ น้ำผึ้ง สวัสดีครับผมเป็ดนะครับ และนี่ก็คือ pedpedtv นี่ครับ ซื้อมาจาก Zero Moment เป็นถั่วนะ จะมีนี่ อันนี้คือถั่ววอลนัท อันนี้ถั่วพีแคนนะแล้วก็ถั่วอัลมอนด์ ซื้อมาทำไมครับ ซื้อมากินกับพวกนี้ นี่ <laughs> เต็มโต๊ะอีกแล้ว นี่กินกับพวกนี้ครับ คลิปนี้จะมากิน soft cheese เอ้ย soft cheese ก็คือพวกนี้นะ มันคือเนี่ยกามองแบร์กับบรีชีส จริงๆมีอีกแหละ แต่ว่าผมรู้จักแค่2อย่าง ก็เน้นเป็นหัดกินนะครับ หัดกิน soft cheese <laughs> มีอะไรบ้างของที่อยู่บนโต๊ะนะครับ ก็จะมีพวกแบบเนื้อผักถั่วแยม น้ำผึ้ง อันนี้เครื่องดื่ม แล้วก็ ผลไม้แห้งอะไรพวกเนี้ย ขนมปัง ก็จะมาลองกินเนี่ยกามองแบร์กับบรีชีสเนี่ยครับ แล้วก็มีนี่มีชีสที่เหลือจากครั้งที่แล้วที่กินชีสบอร์ดคือคลิปที่กินชีสบอร์ดเนี่ยผมประทับใจมากใช่ไหมครับกับบรีชีส เพราะฉะนั้นก็เลยทำคลิปแยกขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกินทีละอย่างกันเลยมา เริ่มจากดูชีสก่อนนะครับ นี่ผมซื้อมาจะมีบรีชีสแล้วก็กามองแบร์ ยี่ห้อก็แบบปนๆนะ เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า <laughs> ยี่ห้อไหนอร่อย อาศัยว่ายี่ห้อนี้มันมีรูปเนี่ย มีรูปนี้ นี่กามองแบร์กินกับน้ำผึ้งกินกับถั่ว เป็นถั่ววอลนัทด้วยนะ ถั่วที่ซื้อมาเนี่ย ส่วนบรีชีสนี่ในรูปกินกับองุ่นนะ ก็เริ่มจากเตรียมชีสก่อน ชีสเขาบอกว่าถ้าเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยทิ้งไว้1ชั่วโมงก่อน นี่ผมก็ทิ้งไว้แล้วนะครับ1ชั่วโมง ให้ตัวชีสเนี่ยมันแบบเหลวๆใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้ชีสอันเก่า ก็เดี๋ยวมา unbox กันนะ นี่ครับกามองแบร์กับบรีชีส นะ นี่ หน้าตามันคล้ายๆกันนะเนี่ยบีมันจะดูนุ่มๆกว่าฟังเสียง ส่วนกามองแบร์จะดูแข็งๆหน่อย เฮ้อ แล้วก็อันนี้บ รีเก่าเบากลี ก็เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆดูก่อนนะ หั่น นี่ครับบรีชีส ลองกินดู creamy มาก creamy มากๆนุ่มๆนวลๆข้นๆรสชาติเค็ม เค็มบางๆเลยครับ นม มาลองกามองแบร์ ดูหน้าตา จะแข็งกว่าบรีชีสครับ ไม่ creamy เท่าคล้ายๆกันแต่ว่าบีมันจะออกแบบเค็มกว่าครับ เดี๋ยวมาลองบีที่มันเหลืออยู่นะ นี้บีเก่า creamy มาก ชิมเปล่าๆแล้วเดี๋ยวเราลองกินกระถั่วดูนะค่อยๆแบบ up level ไปนะ นี่ วอลนัทเอากามองแบร์กินกับวอลนัท นี่ มา ถั่วมันมาเพิ่มรสสัมผัสนะครับเอาบีดีกว่า ผมว่าผมชอบบรีชีสมากกว่านะ ลองนี้บ้างพีแคน กับบรีชีส ถั่วมันจะมีรสแบบมันๆใช่ไหมกินสลับกับชีสมันจะแบบ ก็โอเคแต่ถ้าถามผมจริงๆเลยนะกินแบบพวกเชดด้าเกาด้ากินกับถั่วจะแบบอร่อยกว่า เดี๋ยวลองกินกับช็อกโกแลตดู นี่เป็น dark chocolate 70% นะครับ นี่กามองแบร์นะครับกินกับช็อกโกแลตนี่น่ากิน โห เข้ากับช็อกโกแลตเพราะว่าชีสพวกนี้ครับ soft cheese อ่ะมันมีความเป็นแบบนมๆใช่ไหม พอกินกับช็อกโกแลตมันก็แบบ เหมือนไปเสริมส่วนที่เป็นนมอ่ะโอ้อันนี้ดีอันนี้ดี ต่อมาจะมีพวกผลไม้แห้ง นี่มันก็จะมีลูกฟิก แคนเบอรี่ พุนนะครับ แล้วก็แอปริคอต นี่ครับ แคนเบอรี่กับบรีชีส รสเปรี้ยวของแคนเบอรี่กับรสมันของบรีชีสเนี่ยมันแบบ มันตัดกันดี ผมก็จะกินรวมๆไปเลยนะ ผมว่ากามองแบร์กับแคนเบอรี่อร่อยกว่า อันนี้ลูกฟิก ลูกฟิกอบแห้ง นี่ลูกฟิกหน้าตามันจะแบบ ข้างในมันจะเป็นเม็ดเยอะๆอะ คืออาหารรสหวานกับบรีชีสนี่ค่อนข้างแบบไปด้วยกันนะ นี่ อันนี้ลูกพรุน กินกับกามองแบร์ แอปริคอตนะ เพลินอะบอกเลย รสชาติพวกนี้มันจะมีความหวานหวานบ้างเปรี้ยวบ้างนะ แต่หลักๆคือมันตัดกับรสชาติมัน แล้วก็ลูกฟิกอะผมเพิ่งกินแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ลูกฟิกอบแห้ง เม็ดมันแบบกรุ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 บเลยอะ <laughs> ฟังเสียงไม่รู้ได้ยินเสียงมันนะ เหมือนแบบเม็ดเปาะแปะนิดๆอะ นี่แล้วก็ตรุษจีนผมจะมี ลูกแพรแอปเปิลชมพู่ แล้วก็เชอร์รี่ เกี่ยวกับตรุษจีนยังไงตรุษจีนผลไม้เยอะนะครับ <laughs> มาลองกินดีกว่าโหอยากกินเชอร์รี่ <laughs> เชอร์รี่กับบรีชีสครับ ดีอ่ะ <laughs> จริงๆมันรีวิวยากเนอะ น่าจะแบ่งกามองแบร์กับบรีชีส อ่ะ แต่ไม่เป็นไร หลักๆคือเชอร์รี่อร่อยครับ ไม่ใช่อะไร <laughs> ที่บอกก่อนหน้านี้ว่าลูกฟิก ลูกแอปริคอต คุณอะไรพวกนี้มันตัดใช่ไหม คือมันตัดแหละ แต่ว่าพอมาเจอเชอร์รี่ครับ มันตัดเหมือนกัน แต่ว่ามันสดชื่นด้วย เด็ดกว่าครับ ผลไม้แห้งอ่ะ รสชาติตัดก็จริง แต่ว่าไม่มีความสดชื่น โห เจอผลไม้สดเข้าไปแบบ ชกแบบหงายท้องเลยครับ ผลไม้แห้งตกกระป๋องครับ ลองนี่ดีกว่า ชมพู่ ชมพู่ภาษาอังกฤษว่าอะไร <laughs> อารยา อารยาหรือเปล่า อ๋อ นั่นมันชื่อจริง อันนั้นชื่อจริงดาราครับ ชมพู่ภาษาอังกฤษคือ rose apple นะ ผมเคยกินชีสกับชมพู่แล้วอร่อยนะครับ ผมว่าได้ ชมพู่ได้ ดีเลย ต่อมาแอปเปิลนี้ปอกแล้วนะครับ แอปเปิลตรุษจีน โอ้แอปเปิลอร่อย แอปเปิลหวานอะ กินไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ มาครับ แอปเปิลกับชีส ผมว่ามันต้องแบบปนๆกันอะมีถั่วด้วยเมเปิลด้วยมีชีสด้วย ประเด็นอะคือพอกินบรีชีสแล้วมันเริ่มเลี่ยนละกินแอปเปิลหวานๆเนี่ยมันก็เริ่มเลี่ยนเหมือนกัน พอได้ถั่วมาตัดครับมันแบบ refresh ใหม่เลยเริ่มใหม่หมดเลย ลองลูกแพรดีกว่ามา แพรกับกามองแบร์นะครับ มันแบบเอาความเลี่ยนออกไป 200% ครับ เจริญอาหารมาก กินจุกกินจิบมากครับเจริญอาหารแบบสุดๆ โห ถ้ายัดทุกอย่างเข้าไปพร้อมกันทั้งหมดเลยผมยัดไปแล้วเนี่ย โหดีมาก ดีมากเฮ้ยโอ้โห ก็กินไปกินมานะครับคอแห้งนิดนึง <laughs> น้ำองุ่นขาวปกติอะผมไม่ดื่มน้ำพวกนี้นะครับกินแต่น้ำเปล่าผมชอบกินน้ำเปล่าแต่นี้แบบทดลองเพื่อลอง pairing กับบรีชีสดูปกติไม่ดื่มจริงนะ ก็เป็นน้ำองุ่นแหละครับ ผมว่าก็ไม่ยังไงหรอก ไม่ค่อยเข้าใจครับกินไม่เป็นจริง <laughs> อุตส่าห์ซื้อมานะเปลืองมากเปลืองของมาก เปลืองตังค์ด้วยก็ที่ผ่านมาผมจะนับเป็น appetizer แล้วกันเรากินพวกผลไม้แห้งผลไม้สดกินกับถั่วกินกับช็อกโกแลตไปแล้วทีนี้ต่อมาจะกินเป็นแบบ main dish นี่ผมจะมากินกับอันนี้ครับอันนี้คือโพรคุสโตนะ เนี่ยหลักๆคือดูนี้ไม่ต้องดูยี่ห้อนี้หรอกเนี่ยโพรคุสโตโพรคุสโตจะโพรคุสโตอะไรก็ได้มันก็คือขาหมูหมักเกลือแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งอ่ะ feeling คือมันกินสดได้เลยนะมาเดี๋ยวลองชิมดูแล้วกัน ว้าว นี่มันจะเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้ ไม่รู้สไลด์ยังไงให้มันได้บางเท่านี้นะ เค็มๆครับเค็มๆมันๆแต่ไม่ได้มันแบบเลี่ยนแบบเซรามี่นะอันนี้มันแบบมันหนึบๆอ่ะ มาลองกินแบบบรีชีส ดีงาม เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เข้ากับบรีชีสมากเลยอ่ะ ผมค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะ กับกามองแบร์ กามองแบร์จะไม่ค่อยได้แต่ว่าผมว่าบรีชีสดีเลย brie มันจะนุ่มๆละลายละลายอ่ะแล้วพอมาเจอกับ อันเนี้ยมันมีความเป็นแบบ เข้ากันอ่ะ โอ้โห เฮ้ยแต่ถ้าเป็นกามองแบร์รสมันจะชนกันนิดนึงโห เฮ้ย คือโพคุสโต้อ่ะมันจะมีไขมันที่มันเป็นแบบความหยุ่นหยุ่นหยิ่นหยิ่นนิดๆพอมาเจอบรีที่มันแบบมันๆเยิ้มๆเหลวๆครับละมุนละมุนอ่ะมันเสริม texture กันแบบได้แบบเข้ากันมากเลยอ่ะแล้วรสมันไม่ชนกันด้วยนะรสมันไปด้วยกันเฮ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าโพคุสโต้เขาบอกว่าต้องกินกับขนมปังด้วยนะผมก็มีบาเก็ต เป็นบาเก็ตอันเล็กอีกแล้วอันใหญ่หมดนะครับไปซื้อไม่ทันก็เดี๋ยวมาเตรียมขนมปังกันก่อน มา อ่ะหั่นขนมปังแล้วครับทาเนยแล้วทีนี้ที่ผมดูมามันมี2สูตรครับสูตรหนึ่งบอกว่าให้เอาเนี้ย เอาแฮมเนี้ยพันกับบรีชีสวางบนนี้แล้วเอาไปอบกับอีกแบบหนึ่งคือเอาขนมปังไปอบก่อนแล้วค่อยเอาโพคุสโต้พันกับบรีชีสแล้วค่อยวางทาแยมด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีส่วนหนึ่งนะที่อบพร้อมชีสกับอีกส่วนหนึ่งอบแค่ขนมปังก็เลยเอาโพคุสโต้นะครับมาพันบรีชีสแล้วก็วางบนขนมปังกัน มา โพคุสโต้น่าจะชิ้นใหญ่ไปนะแฮมเนี่ยแฮมดิบเนี่ยน่าจะชิ้นใหญ่ไปนะ เอามาเอาชิ้นเล็กๆบ้างดีกว่า แล้วก็วางไปอย่างนี้ แล้วก็เอาไปอบครับ มาแล้ว นี่น่ากินน่ากินเขาบอกว่า ให้เอาโหระพาโรยด้วยนั่นแน่ สวยเนี่ยเอามากินครับ เค็มไปนิดนึงไม่นิดอะเค็มมากโอ้โห ซุปเปอร์เค็ม กินโหระพาตัดด่วนๆอร่อยอะ เค็มแต่อร่อย ชีสมันครีมมี่มากเลยครับ เฮ้ย อร่อยอ่ะ โห ชิ้นแรกครับ เนื้อมันเยอะ แต่ว่าชีสน้อย แต่ชิ้นที่สองอ่ะ เนื้อน้อยใช่ไหม แต่ว่าชีสเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยเค็มครับ แล้วก็ความเป็นชีสอ่ะ มันก็เลยแบบละมุนนุ่มไปหมดเลยอ่ะ โห ชิ้นแรกพลาด เพราะว่าใส่เนื้อเยอะ มันก็เลยเค็ม เฮ้ย อร่อยมาก มันมีความกรอบ มีความแบบ บรีชีสที่มันละลาย มันแบบเหลวไปเลยอ่ะ คล้ายๆแบบสอดไส้ลาวา สอดไส้ครีม เหมือนไส้ครีมมากกว่า อร่อยอร่อย เดี๋ยวลองกินแบบทาแยมดูมา เหาะไปเลย ทาแยมแอปริคอตนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบ โห รสแยมมันเข้ากันเฉยเลยอ่ะ มันไปด้วยกันเลยครับ โห โพคุสโต้คือดีมาก อันนี้คือครั้งแรกครับที่ผมกินกับเนื้อแล้วแบบรู้สึกว่ามันเข้ากันมากขนาดเนี้ย กินบรีชีสกับเนื้อแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันเฟื่อฟ้าบมันแบบ เฮ้ย ต่อมามันมีแบบเมนูที่เป็นกามองแบร์ครับ เอาไปอบ แล้วก็จิ้มกับผักอย่างเงี้ย แต่ว่านะ <laughs> ผมว่าอิ่มแล้วอะแล้วคลิปนี้น่าจะนานมากๆแล้วเนอะ ผมขอกินเปล่าๆก่อนแล้วกัน ผมก็จะเป็นทรงฟองดูนั่นแหละ โห คือผักมันสดชื่นแหละ แล้วก็พอเจอมันๆก็อร่อย แต่ผมว่าผ่าน appetizer กับ main dish ไปแล้ว ทีนี้มากินของหวานกัน นี่ ของหวานก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่เลย น้ำผึ้ง จัดไป ก็มันมีขนมปังเหลือนะ คลิปนั้นนะครับ กินกับแครกเกอร์ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ มันกินกับขนมปังก็ได้ กินกับแครกเกอร์ก็ได้ แต่แครกเกอร์จะเป็นสูตรอเมริกันนะ ทีนี้ลองสูตรแบบยุโรปยุโรป กินกับขนมปังดูบ้าง แต่ขนมปังอ่ะ ก็จะเป็นขนมปังบางๆนะ อ่ะ ขนมปัง มีบรีชีส มีถั่ว แล้วก็น้ำผึ้งครับ แค่แบบจะได้กินก็ฟินแล้วครับ มามามา กินขนมปังมันแข็งไปนิดนึงครับ ผมกินกับแครกเกอร์ดีกว่า นี่ วันนี้ลองรสชาตินี้ ก็เป็นแครกเกอร์ plain เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละยี่ห้อกับคลิปที่แล้ว นี่มันก็จะเป็นแครกเกอร์เปล่าๆอ่ะรอบนี้เป็นกามองแบร์มั้งนะครับ น้ำผึ้ง แล้วก็ถั่ววอลนัทครับเฮ้ย มา ข้อดีของแครกเกอร์คือมันกรอบนุ่มกำลังดีนะครับแต่ขนมปังอ่ะถ้าไปอบไม่ดีมันแข็งไง ขนมปังผมว่าเหมาะกับทาแยมแล้วกันนี่ ก็น้ำผึ้งแยม ขนมปังแยมแอปริคอตแล้วก็บรีชีสนะครับมีน้ำผึ้งด้วยอ่ะเอาถั่วด้วยแล้วกัน ฮึบ อู้ อร่อยมากดีมากอ่ะก็ของหวานจบไปแล้วนะครับน่ อ่ะสุดท้ายลองกินกับสลัดดูนะ อ่ะผมว่าผมกินสลัดไม่หมดนะครับเอาแบ่งๆออกมาแล้วกัน นี่บรีชีสสลัดแล้วก็ มะหุงนะครับ รสชาติมันคือชีสในสลัดครับใครเคยกินชีสในสลัดรสชาติเป็นไงก็เหมือนกันแต่ว่าเนี้ย texture มันจะเยอะกว่าแล้วมันก็จะแบบนุ่มละมุนไปเลยครับ โอเคผมก็ลองกินมากับแบบผลไม้แห้งผลไม้สดกินกับถั่วกินกับแฮมกินกับผักอะไรครบหมดแล้ว ผมว่าหลากหลายพอสมควรนะถ้าเกิดจะถามว่ากินกับอะไรอร่อยนะผมว่ากินกับแฮมโหโพคุสโต้เนี่ยอร่อยแบบ แปลกใจเลยอ่ะอาจจะเพราะว่าเคยกินครั้งแรกแล้วก็กินกับแครกเกอร์น้ำผึ้งอะไรเงี้ยอร่อยอยู่แล้วเคยกินมาก่อนแล้วนะคลิปนี้ก็เลยไม่ได้ว้าวมากแต่อย่างก็เห็นความต่างของกินกับผลไม้แห้งกับผลไม้สดกินกับแบบขนมปังอะไรอย่างเงี้ยโห เฮ้ยคลิปนี้ถือว่าครบนะครับ soft cheese soft cheese นี่อาจจะไม่ครบในส่วนที่เอาไปปรุงอาหารไปอะไรเงี้ยนะก็อันนี้กินแบบสดๆกินกับอันนู้นอันนี้นั้นแล้วก็มีอบนิดหน่อยนะก็ใครสนใจไปลองกินตามกันดูได้ครับนี่คลิปนี้ก็ผมก็น่าจะแค่นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครยังไม่กดก็ฝากกดหน่อยแล้วก็มีช่องทางอื่นเช่น Facebook IG TikTok อะไรอย่างนี้ไปตามได้ครับเป็ดเป็ด ทีวีนะก็ประมาณนี้แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย